สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทย กับพามาชมต้นไม้มงคลอีกต้นหนึ่งเนาะครับเนาะคุณตาวิถีไทย ต้นนี้คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเคยเห็นเพิ่นว่า อืม <coughs> ขออภัยครับในบรรดา คนที่ปลูกต้นไม้มงคลนี่ ต้องมีนะตัวนี้ ถ้าหากว่ายังบ่มีก็แสดงว่าแสดงว่ายังบ่ได้ไปซื้อหานะ <laughs> บ่แม่นว่าเชยได้อ่าบางคนก็ได้มาขายไปได้มาขายไปเนาะเออคือเดียวกับคนเปิดร้านขายต้นไม้มงคลนี่ อ่ามีอยู่บ่ตอนนี้ยังบ่มีเพราะว่าขายไปแล้วเพิ่นว่าเออซื้อมาใหม่ปลูกใหม่เพาะพันธุ์ใหม่เรื่อย คุณตาวิถีไทยอืมต้นนี้คือต้นอะไร มีชื่อภาษาอังกฤษได้ท่านผู้ชมเอ้ยอโลคาเชียว่าซั่นคุณตาวิถีไทยเข้าไปเว้าเออไปไปอ่านเบิ่งโหอยากยากแน่อยากหันลิ้นยากอโลคาเชียอืม แก้วสารพัดนึก มีสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์ ใหม่ นะแล้วก็ที่อยู่ข้างหลังนั่นนะนั่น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 ที่กำลังออกดอกอยู่นี่ นี่นี่นี่ นี่ที่กำลังผลิดอกตัวนี้ นี่นี่ซูมซูมเข้ามา อันนี้เป็นอโลคาเชียสายพันธุ์โบราณเพิ่นว่า เห็นได้ใดคุณตาวิถีไทยจังหุ่นจักว่านี่คืออโลคาเชียแก้วหน้าม้าสายพันธุ์โบราณเพราะว่าคุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งนะอยู่ใน อินเทอร์เน็ตอยู่ใน YouTube ที่มีคน มารีวิวนะ <coughs> บางคนบอกแก้วหน้าม้าอืมก็ได้คือกันเบิด บ่ได้มีพิษบ่ได้มีเพี้ยนภาษา ของการ เรียกชื่อต้นไม้นี่บ่ซีเรียสเพราะว่าอย่างเพราะว่า อยู่ในพื้นถิ่นตัวหนึ่ง พื้นถิ่นภาคพื้นถิ่นแต่ละ บริบทว่าง่ายๆไปแต่ละคนแต่ละพื้นถิ่นก็สิเรียกบ่คือกัน อ่าบางคน คิด อ่าที่คุณตาวิธีใครเขาบอกว่าแก้วสารพัดนึก ตัวผู้มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะที่คุณตาวิธีไทยเข้าไปเบิ่งอันนี้เป็นแก้วสารพัดนึก สายพันธุ์ใหม่ ตัวนั้นเป็นแก้วสารพัดนึกสายพันธุ์โบราณตะเก้าตะกี้อ่า ให้ให้เบิ่งไว้เนาะหรืออาซิโบแมนก็ได้นะ อาซิไม่ใช่ก็ได้ อืมอาจบางคนก็บอกโอ้คุณตาวิถีไทย นี่ไม่ใช่อโรคาเชียหรอกแต่เขาคือแก้วหน้าม้าเพิ่นว่า <laughs> อ่าก้านใบสีแหล่ๆเป็นคลื่นๆแบบนี้หลายคนก็บอกว่านี่ บ่แม่นพญาจงอางบอกคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าเอออยากคือพญาจงอางเพิ่นว่าเออคล้ายๆกันนะ คล้ายๆกัน อืมแต่อะโลคาเชียตัวนี้ที่คุณตาเข้าไปเบิ่งนี่ มันเป็นตัวเมียเพราะว่าอย่าง ตัวเมียกับตัวผู้สิสังเกตได้ง่ายๆตัวผู้นี่สิเป็นรอยยักษ์แบบนี้นี่นี่เป็นคลื่นยักษ์อันนี้เป็นคลื่นเป็นเป็นคลื่น เป็นรอยยักษ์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 เข้าไป แต่ถ้าเป็นตัวเมียนี่สิเป็น เป็นเรียบๆนะมีคลื่นอยู่เล็กน้อยมีคลื่นอยู่เล็กน้อยแต่เป็นตัวเมีย อ่าและก็ก้านกระดูกนี่ก็สิบ่ชัดเจนคือตัวผู้เนาะ แล้วทีนี้การการขายเศรษฐกิจเด้ เขาจะซื้อตัวผู้หรือตัวเมียอืมบางคนก็บอกว่า ตัวผู้จะมีฤทธานุภาพกว่าตัวเมียเพิ่นว่าแล้วก็มีความสวยคมเด่น เพราะว่าใบมันบ่เรียบนะใบมันบ่มนแบบนี้ยาวๆสวยๆแต่ถ้าเป็นตัวผู้นี่มันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นเกลียวแบบนี้นี่นี่นี่เป็นเกลียวแบบนี้นะ นี่นี่เป็นหยักเป็นหยักแบบนี้แล้วก็กระดูกเส้นนี่ก็สีชัดเจน อ่าอันนี้คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่ง แล้วแก้วสารพัดนึกสายพันธุ์ใหม่นี่ ตัวผู้ก็เรียกอีกครูคาเชียอันนึงตัวเมียก็เรียกอโลคาเชียอีกแบบนึงอีกมันสิมีชื่อออกไปต่างหากเนาะโอ้เป็นความรู้ใหม่ได้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าอันนี้เออ เข้าไปศึกษาเบิ่งเพิ่มเติมเด้อ <coughs> ขออภัยครับเพราะว่า ต้นไม้แต่ละชนิดนี่ยิ่งเฮาศึกษาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตในยูทูบเบอร์ที่มีคนมารีวิวหรือว่ามีนักวิชาการต้นไม้นักวิชาการเกษตร หรือมีคนมาเขียนไว้เกี่ยวกับต้น แก้วสารพัดนึกนี่อ่ายิ่งอ่านยิ่งศึกษายิ่งค้นคว้ายิ่งเห็นเนาะเออเป็นความรู้ที่บ่บ่อ่ายั่งยืน ที่เอ่อที่เป็นความรู้ที่ยั่งยืนคือฮู้และก็ฮู้เลย ว่าแท้จริงแล้วมีแก้วสารพัดนึกตัวเมียและตัวผู้ห่านเห็นบอกบางคนบอกว่าโอ้ยแก้วสารพัดนึกกับอันเดียวกันนั่นแหละอันเดียวกันเพิ่นว่า <laughs> มันจะมีจุดสังเกต คือเดียวกับ ต้นอ่าพระคือเดียวกับต้นไอเอไม่อย่างเกาะ ที่มันคล้ายๆกันน่ะนะเออพวกคล้าต่างๆนี่เออ คล้าแตงโมคล้าแววมายุราและกับพวกต้นอ่าคล้านกยูงแบบนี้อืม บ่คือกัน มันสิมีพิษพิษเลื่อมล้ำกันจักน้อยนึงนะอ่า นายห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นเอาต้นแก้วสารพัดนึกอันนี้ไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย เพื่อที่สิมอบให้ลูกค้าที่มาซื้อทองแลกเปลี่ยนทองและก็มาพักที่โรงแรมนะเอ่อเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยให้ป้าที่โถคือคักแท้เพิ่นว่าโรงแรมกับ ห้างทองอันนี้ มีกระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นไม้มงคลโดยเฉพาะมื้อนี้ แก้วสารพัดนึกเป็นพระเอกเพิ่นว่าเป็นพระเอก ครู คุณตาวิถีไทย หนูนี่ ยกเอาต้นแก้วสารพัดนึกอันนี้เข้ามาในห้องเรียนในชั่วโมงศิลปะ เอามาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสี ได้มีการฝึก กล้ามมัดเนื้อเล็กอ่ากล้ามเนื้อมัดเล็กว่าง่ายๆไปเออเว้ากลับไปกลับมา <laughs> เด็กน้อยมักจินตนาการขีดตวัด วาดบางคน บ่มีคลื่นก็เฮ็ดมันเป็นคลื่นเฮ็ดมันเป็นคลื่นเป็นหยักคือตัวนี้นะคุณครูทำมันเป็นคลื่นได้ไหมมันว่าเออ บางคน จินตนาการเด็กๆเนาะมันมันก็ไปเบิดบางคนสี เอาสีเขียวสีขาวสีแดงได้ไหมว่า ครูก็บ่อยาก บ่อยากไปปิดกั้นจินตนาการของเด็กน้อยเนาะเอาแล้วแต่พวกเธอว่าซั่นสิวาดสีหยังมากอะ ให้ได้เบิดอืมขอแต่มันสวยงามเป็นตะแพงเพิ่นว่าคุณครูก็ดีเออเอามาให้นักเรียนได้วาดได้เขียน มักเด็กน้อยบ่มีขาด อืมคัก หลายคนมีเคล้าโครงคือมีแนวโน้มว่าสิเป็นมีแววเรียกว่าเขาเรียกว่าพรสวรรค์ที่สิเป็นศิลปินวาดต้นแก้วสารพัดนึกได้คือเออ ในระดับมหาลัยท่านอาจารย์เพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ผมนี่ เอาไปให้นักศึกษาได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับต้นแก้วสารพัดนึกอันนี้นะบอกว่าข้อมูลสิอยู่ในเว็บไซต์อยู่ในตำรับตำราอยู่ในหนังสือวิชาการ หรือมียูทูบเบอร์มาถ่ายทอดรีวิวให้แล้วก็ผมให้นักศึกษานี่ ไปหาข้อมูลมาให้มันได้ทั้งสามอย่าง มีทั้งเสียงมีทั้งภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่งเนาะวิดีโอ และกับ ภาพของต้นแก้วสารพัดนึกอันนี้มาแล้วก็เอามา present หน้าห้องนะ ใครที่ได้ข้อมูลชัดเจน สมบูรณ์ที่สุดก็สิได้คะแนนหลายแล้วก็เอามาแชร์กันอยู่ในห้องนะวิถีไทยก็เฮียนห้องนี้ว่าซั่น อาจารย์เพิ่นอืม <laughs> เออ แล้วผมก็เอาให้นักศึกษานี่ โหลดลงไปในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ใน Facebook นะใน Instagram ใน เพจ TikTok แล้วก็ YouTube เพื่อที่จะให้คนที่สนใจ เกี่ยวกับต้นแก้วสารพัดนึกอันนี้บ่จำเป็นต้องไปดูในห้องสมุดอีกนะมันเสี่ยงต่อการที่สิติดโควิด ให้มีมือถือ และก็มี โน้ตบุ๊กมีคอมพิวเตอร์มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็เข้าไปโหลดดูข้อมูลที่พวกนักศึกษานี่เอาข้อมูลลงไปก็สามารถมองเห็นแล้วว่าแก้วสารพัดนึกอันนี้มีข้อมูลอะไรบ้างเออ และก็ยังให้นักศึกษานี่ ขาย ต้นแก้วสารพัดนึกผ่านออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยเพราะสอนวิธีการแพ็กเกจหีบบรรจุหีบห่อเรียบร้อยนะ นักศึกษาก็สามารถที่จะเอาไปสร้างรายได้ได้เลยจบออกไปนี่เป็น คนขายต้นไม้ได้เลยนะทำสวนทำเกษตรกรเกี่ยวกับต้นไม้มงคล หรือต้นไม้สารพัดทุกอย่างอ่าปฏิทุคัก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  <laughs> คุณยายร้านอาหาร เพิ่นบอกคุณตาวิถีไทยว่า คุณตาวิถีไทย เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีหนุ่ม อ่าที่ชื่อนายห้างทองกับผู้จัดการโรงแรมเนี่ยมาทานข้าวเที่ยง แล้วก็จะสั่งต้นไม้ของยายเพิ่นว่าเออ ยายเตรียมไว้ให้พวกเขาแล้วล่ะ แก้วสารพัดนึกว่าซั่นอืมยายก็สิบ่อยากแก่ปานใดถ้าแก่ๆก็สิอยากเฒ่าๆแน่ก็แก้วสารพัดนึก เสียงก็สิออกไปแบบนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็สิอยาก สิอยากเห็บแหบพับพลาจักหน่อย ยายเตรียมไว้ให้เขาแล้วล่ะว่าซั่นเออ นั่นพูดจบก็มาพอดีอืมสวัสดีครับยายว่าซั่นนายห้างทองผู้จัดการก็สวัสดีครับยายกับข้าวคือเก่าเด้อยายเด้อว่าซั่น <laughs> เอาพวกเธอไปนั่งรออยู่ที่โต๊ะม้าหินเลยเดี๋ยวยายยกกับข้าวไปให้ อ่า กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญแล้วยายแล้วก็ยกอันนี้ละแก้วสารพัดนึกอันนี้มาให้เพิ่นนะอ่า ป้า happy ending กินข้าวน้ำแล้วก็เอาต้นแก้วสารพัดนึกอันนี้ไปเฮ็ด เป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้าที่มาซื้อทองแลกเปลี่ยนทองขายทอง ส่วนผู้จัดการก็เอามาเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยให้กับลูกค้าที่มาพัก มาจัดกิจกรรมประชุมอบรมสัมมนาที่โรงร่ำโรงแรมเพิ่นว่าง่ายๆไปเออ สร้างความประทับใจคือคล้ายๆกับว่าเฮ็ด เอ็ม โอ ยู ลูกค้าไว้เลยพอลูกค้าสิมาพักโรงแรมนี่ต้องคิดถึงแห่งนี้แห่งเดียวถ้าอยู่ในบ่อนนี่นะใกล้ๆ <laughs> เออหรือ คิดจะซื้อทองต้องคิดถึงห้างทองของในห้างอันนี้แห่งเดียวเท่านั้นเพราะว่าถ้าอยากได้ต้นไม้มงคลนะแต่ถ้าบ่อยากได้ก็ซื้อร้านใดก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ <laughs> แต่สำหรับคนที่ชอบต้นไม้มงคลนี่ สิบ่ค่อยพลาดนะ ซื้อทองแถม นกมาห้องอยู่ทางเทิงนี่ท่านผู้ชมอืม จิบจิบจับจับอยู่ซื้อทองแถมต้นไม้มงคลอ่าบาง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 ทีเพิ่นให้ติ๊กเลือกนะให้ติ๊กเลือกต้นไม้มงคลพร้อมนะ ซื้อทองเท่านี้บาทได้ต้นไม้ชนิดนี้อ่า ซื้อซื้อทองน้ำหนักเท่านี้ได้ต้นไม้ชนิดนี้นะเป็นต้นไม้มงคลแต่ถ้าซื้อหลายซื้อแบบเป็นแสนเป็นหยังไปนี่อ่าเพิ่นก็สิมีชายชนให้นะอ่าหรือว่าตับรามเกียรติ์พวกอ่าพระลักษณ์พระรามหมดนี่เออป่าทิโท เจ้ากรุงลงกาแบบนี้เออเป็นต้นบอนสีสวยๆงามๆหรือว่าพิเภกแบบนี้อืมเอามาให้ หรือว่าเป็นไก่ตัวงามแบบนี้เอามาคนที่ซื้อทองหลายๆนี่ต้องเอาเลือก ที่กำลังฮิตๆมาให้นะสร้างความประทับใจสองเท่าสามเท่าคือกัน <laughs> เออ เอาละเนาะสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับพระเอกของเรื่อง ในเที่ยงนี้ก็คือ แก้วสารพัดนึกไม้มงคล ครับ ท่านผู้ชม